สวัสดีครับแซมนะครับ หายไปนานเลยขอโทษทีนะร้านยุ่งมากเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะที่ช่วยกันมาอุดหนุนนะครับพอมีเวลาก็อยากจะมาพบกันอีกก็เลยมาชวนคุยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับมีดมากหรอก แต่ว่าเราจะมาคุยเกี่ยวกับการแขวนเนื้อ คือเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมว่าในสถานการณ์ปกติเวลาเราจะทำอะไรเกี่ยวกับเนื้อจะเตรียมเนื้อเนี่ยเราจะทำบนเขียงใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติแต่ในบางกรณีเนี่ยเขียงอาจจะไม่เหมาะกับการแขวนต่างหากที่เหมาะกับการทำงานของเรานะครับอ่ะแน่นอนอย่างที่เราเคยเห็นการ hanging หรือว่าการแขวนเนื้อเนี่ยทำโดยแพร่หลายในยุโรป อาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อชิ้นใหญ่เกินไป ต้องการที่จะทำงานแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่เดินรอบเนื้อเดินรอบชิ้นเนื้อนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะทำกับพวกเนื้อวัว หรือว่าจะเป็นพวกเนื้อกวางพวก game meat อะไรพวกนี้นะ แต่คราวนี้เนี่ยในบางกรณีการ hanging หรือการแขวนก็ใช้กับปลาเหมือนกันนะ ยกตัวอย่างปลาบางชนิดวางทำงานบนเขียงไม่ได้เลย เพราะว่าเขามีเมือกเยอะมาก แล้วก็ตัวใหญ่มาก เช่น monkfish นะครับ monkfish เนี่ยเป็นปลาทะเลน้ำลึก ตัวเขาจะใหญ่ หน้าตาน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะ แล้วก็มีเมือกทั้งตัวเลย การวางบนเขียงเนี่ย เขียงอาจจะใหญ่ไม่พอ หรือเมือกเยอะทำให้ทำงานยากเปลอะไปหมด เขาก็เลยจะต้องแขวนปลาเพื่ออะไรครับ เวลาคนเขาทำหรือเขาต้องการจะใช้ปลา monkfish เนี่ย เนื้อไม่ใช่ตัวเลือกแรกของเขา แต่เขาต้องการตับปลา monkfish มากกว่า ก็คืออังกิโมะที่คนนิยมทานกันที่บอกว่าเป็นฟัวกราสของทะเลอะไรพวกนี้นะครับ การแขวนจึงจำเป็น เพราะต้องตัดเนื้อออกเพื่อที่จะเอาตับชิ้นสวยๆของปลา monkfish ออกมา ก็คือเป็นอังกิโมะนั่นแหละ เพื่อนๆก็อาจจะโอเคอังกิโมะแล้วมีปลาอะไรอีก เคยมีครั้งหนึ่งครับ ผมไปทานกับข้าวฝีมือของเพื่อนที่เป็นเชฟไคเซกิ ชื่อดังเลยที่เกียวโตคืออิซุมิซัง อิซุมิซังเนี่ยเสิร์ฟปลาไหลครับ แต่เป็นปลาไหลที่เสิร์ฟมาเป็นทรงกระบอกเลยนะ แต่ไม่มีก้างเลย แล้วก็เลยถาม เฮ้ย อิซุมิ อิซุมิทำยังไงอ่ะ ปลาไหลอย่างเงี้ยที่ยังคงแบบว่าไม่มีรอยตัดระหว่างตัวเลยนะครับ แต่หัวไม่มีนะ แต่ข้างในเนี่ยไม่มีก้างเลยนะ อิซุมิทำยังไง อิซุมิก็เลยบอกว่า อืม จริงๆแล้วเนี่ยการทำอาหารญี่ปุ่นมันก็มีการ hanging เหมือนกันนะครับ ก็คือการแขวนปลาไหล การแขวนปลาไหลเพื่อที่จะถลกเนื้อเขาออกมา โดยที่ไม่เอาก้างเลย แล้วพอถลกเนื้อออกมาปุ๊บ ตัวเนื้อถูกลูดออกมา หนังที่อยู่ข้างนอกก็จะอยู่ข้างในถูกไหมครับ และเนื้อที่อยู่ข้างในก็จะออกมาข้างนอกแทน แล้วเขาก็จะใช้มีดที่เป็นเหมือน boning knife อะอย่างเงี้ย พวกเนี้ยนะครับ ค่อยๆเลาะ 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 ค่อยๆเลาะออกมา พอเลาะมาจนสุดแล้ว ใช้ตะเกียบยัด ยัด เพื่อที่จะเอาเนื้อที่มันออกมาข้างนอกเนี่ยกลับเข้าไปข้างใน หนังที่อยู่ข้างในให้กลับออกมาข้างนอกเพื่อที่จะรักษาทรงของปลาไหลไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการโชว์ skill โชว์เทคนิคของเชฟนะครับ ซึ่งไอการทำแบบนี้มันก็ไม่ใช่เชฟทุกคนที่ทำได้หรือได้ถูกการ train การสอนมานะครับ มันเป็นเทคนิคที่โชว์ skill ของเชฟญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็คือเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่จะรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดรู้มันก็คงจะสนุกดีเนาะ การแขวนหรือการ hanging ปลานะครับหวังว่าจะชอบกันนะ เป็นคลิปเร็วๆสั้นๆนะครับ และเดี๋ยวพบกันนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ใช้มีดคมระวังนิ้วนะครับ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะ สวัสดีครับ